นี่ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับอีกสองวันนะครับก็อัยการนะครับก็นัดฟังคำสั่งนะครับว่าจะไปทางทิศทางไหนอันนี้เราก็คงต้องรอว่าอัยการมีท่าทียังไงหรืออัยการจะมีคำสั่งไปยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าในคดีนี้มันมีข้อพิรุธเยอะแยะมากมายข้อพิรุธต่างๆโอ้โหที่ออกมาตอนนี้เพียบเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองนะครับคุณหมอเองนะครับคุณหมอธวัชชัยของเราเนี่ยนะครับที่ก็ได้ทำการเดินทางไปที่ครัวบ้านตานิดแล้วก็ไปพบความพิรุธนะครับบางอย่างไปพบความพิรุธบางอย่างซึ่งพอเราไปดูข่าวเก่าๆซึ่งมันก็มีอะไรที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือการนั่งทานอาหารของทั้งหกคนนะครับมีการนั่งทานอาหารที่แปลกๆนะครับนั่งทานอาหารที่แปลกๆเพราะปกติเวลาที่เป็นเพื่อนกันเวลาไปแล้วไปเพื่อนนะครับเพื่อนอ่าเพื่อนชวนเพื่อนแล้วเพื่อนไปชวนผู้ชายไปด้วยแล้วเวลาที่ไปนั่งทานอาหารส่วนใหญ่ก็จะเพื่อนก็คือจะมานั่งกับเพื่อนแต่ในที่ร้านอาหารครัวบ้านตานิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าที่น้องไปนั่งกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับแผนผังการนั่งนะครับที่ครัวบ้านตานิดที่นั่งอาหารทัวครัวบ้านตานิดซึ่งมันแปลกๆแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่การปัสสาวะการเข้าห้องน้ำที่ครัวบ้านตานิดมีการออกข่าวว่าน้องไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ครัวบ้านตานิดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้กันครับเนี่ยครับผม
ถ้าดูนะครับแผนผังตามที่นั่งนะครับที่นั่งกินอาหารเนี่ย มันมีอะไรที่แปลกๆมากๆนะครับเนื่องจากว่าน้องเองเนี่ยนะครับไม่ได้รู้จักกับผู้ชายทั้งสามคน ไม่ได้รู้จักกับผู้ชายทั้งสามคนแล้วทำไมการนั่งบนโต๊ะอาหารถึงได้นั่งแปลกๆแบบนี้ เพราะปกติโดยโดยทั่วๆไปนะบุคคลโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดไปนั่งทานอาหารนะครับกับผู้ชายที่เราไม่รู้จักเพื่อนย่อมมานั่งอยู่กับเพื่อนนะครับแต่ในภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าน้องโมนะครับนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามและนั่งอยู่มุมแล้วก็มีกระเป๋ากั้นอยู่ตรงกลางมันเพราะเหตุอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นข้อพิรุธแปลกๆอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมการนั่งทานอาหารถึงนั่งแบบนี้นี่ก็เป็นอีกจุดสังเกตที่ให้เราตั้งข้อสงสัยเอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้น และมีการให้ข่าวนะครับว่าน้องน้องน้องแตงโมเองเนี่ยไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ครัวบ้านตานิดเลยเนื่องจากว่าตอนที่ทุกคนไปเข้าห้องน้ำน้องโมบอกว่าไม่เข้านะครับไม่เข้าแต่ทุกคนลองสังเกตที่เท้าน้องโมนะครับใส่รองเท้านะครับไม่ได้ใส่รองเท้าของตัวเองแต่เป็นใส่รองเท้าของทางร้านซึ่งการที่จะใส่รองเท้านี้นะครับก็เพื่อเตรียมตัวเข้าห้องน้ำหรือออกมาจากห้องน้ำถึงจะใส่รองเท้านี้ก็คือเตรียมตัวที่จะเข้าห้องน้ำแหละครับถึงจะใส่รองเท้านี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่านะครับที่ร้านเขามีรองเท้าแบบนี้ให้กับ ลูกค้าที่ร้านใส่เพื่อเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ซึ่งทางร้านครัวบ้านตานิดนะครับมีรองเท้าเอาไว้ให้ลูกค้าสำหรับเปลี่ยนเพื่อต้อง เพื่อจะเข้าห้องน้ำจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้วน้องแตงโมใส่รองเท้าเพื่อเตรียมตัวเข้าห้องน้ำทำไมนี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ตั้งข้อคำถามไว้ให้คนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงบอกว่าน้องแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ครัวบ้านตานิด
นี่คือข้อมูลนะครับแผนผังการนั่งนะครับทานอาหารที่ครัวบ้านตานิดซึ่งมันนั่งแปลกๆนะครับผมบอกเลยเป็นนั่งแปลกๆซึ่งปกติแล้วคนปกติทั่วไปเขาไม่ได้ทำกันแบบนี้นะครับคนปกติทั่วไปเนี่ยเพื่อนต้องนั่งกับเพื่อนนะครับยิ่งเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักด้วยนะครับแต่น้องเองนะครับจากการดูจุดที่น้องนั่งเนี่ยน้องก็ระวังตัวของตัวเองมากโดยการที่นั่งแล้วเอากระเป๋านะครับมาวางกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครมานั่งข้างๆตัวเองซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกอย่างที่ผมบอกว่าทำไมเพื่อนถึงไม่มานั่งกับเพื่อนแล้วที่บอกว่านะครับน้องไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ครัวบ้านตานิดเลยแล้วทำไมน้องใส่รองเท้าเพื่อเอาไว้สำหรับเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะนี่อีกเป็นหนึ่งประเด็นหรืออีกข้อสงสัยหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อพิรุธกันเอาไว้นะครับยังไงวันที่สามสิงหานี้อีกสองวันเราก็คงต้องรอฟังคำสั่งของอัยการว่าอัยการจะมีคำสั่งไปทางไหนแต่อย่างที่บอกว่ามีข้อพิรุธอะไรเราก็เอาออกมาตั้งให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีข้อพิรุธในคดีอะไรบ้าง